สวัสดีครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นกสาวสวรรค์กับบ่าวลาวใต้อีกครั้งเนาะครับ มื้อนี้บ่าวลาวใต้จะพาเพื่อนๆมาเช็คเบิ่งสายน้ำมันเนาะครับเนาะ บ่าวลาวใต้ก็สังเกตหยิบจักไปเป็นหยังคือบ่ม่วนเสียงแตกเสียงดังเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวลาวใต้ก็ได้มาตรวจเบิ่งว่า มีสายน้ำมันขาดเนาะครับเนาะมื้อนี้บ่าวลาวใต้จะพาเพื่อนๆมาเบิ่ง วิธีเบิ่งสายน้ำมันเนาะครับเนาะ ของบ่าวลาวใต้ตัวนี้สายน้ำมันตัวนี้ขาด ซึ่งสายน้ำมันตัวนี้ก็รอเลี้ยงมาใส่กับวงเดือนหรือว่าโรตารี่ของเราเฮ็ดให้ด้ายนี่บ่ขาดหรือว่าด้ายกระโดด ถ้าขาดน้ำมันไปนิดนึงก็ด้ายก็ขาดได้เนาะเพราะว่าโรตารี่มัน มันร้อนเนาะครับเนาะ โรตารี่เรียกว่าวงเดือนเฮานี่ร้อน เฮ็ดให้ กระสวยเฮานี่ร้อนนำ เฮ็ดให้ด้ายขาดบัดนี้นี่ก็ด้ายงอกสมปีนะครับถ้าบ่มีน้ำมันไปรอเลี้ยงเนาะครับเนาะ กับตัวนี้เนาะ ตัวนี้ตัวนี้ก็หักของมันเอาไตก็หัก ปกติเขาจะเป็นจังซี่ เสียเข้าไปข้างในเนาะเข้าไปข้างในอันนั้นเดี๋ยวก็มาต่อกับข้างตรงนี้ หัก สายน้ำมันนี่ก็ขาดเนี่ยมาแล้วไตไขออกมาให้เบิ่ง มื้อนี้ก็สิพาเพื่อนๆมา แก้ไขเนาะครับเนาะ แก้ไขแต่ว่าเพื่อนๆอาจจะอยู่ไกลจากร้านจักรหรือว่าช่วงนี้ ออกจากบ้านบ่ได้เนาะครับเนาะ นี่สายน้ำมันของเราตัวนี้มันขาดขาดออกจากอันใหญ่เนาะครับเนาะ มื้อนี้ว่าเอาไตก็สิพาเพื่อนๆมาแก้ไขโดยการเอาหลอดเนี่ย ใส่แทนกับสายสีดำนี่เนาะ เดี๋ยวจะได้ก็มาเบิ่งกันเนาะครับเนาะ ก่อนอื่นมาไขตัวนี้ออกก่อนเนาะครับเนาะ เขาจะมีน็อตอยู่นี่สามน็อตเนาะครับ ในการไขในการจับนี่บ่าวลาวใต้แนะนำว่าให้เพื่อนๆเบาๆมือเนาะครับเนาะเพราะว่าชิ้นส่วนทุกอย่างเขาใส่น้ำมันเมียนดน อาจจะยิบจับนิดนึงก็หักได้เนาะครับเนาะ หันน็อตออกมาสามน็อตเนาะครับ ก็จะมีน็อตอยู่ในสามน็อต ซึ่งคลิปเอ่อ หมวดนี้ว่าเราไต่ก็ได้ทำไปทีนึงแล้วเนาะครับเนาะเรื่องเช็คน้ำมันขึ้นไปหัวจักรเนาะครับ เพื่อนๆสามารถเลื่อนเบิ่งคลิปของว่าเราไต่ย้อนหลังได้เนาะครับเนาะ เนาะครับเนาะเอาคอยดึงออกมา ตัวนี้เขาจะมีสายอยู่นี่ ต่อกัน นะครับ ถอดออกได้ ซึ่งสายยางเขาบ่จำเป็นต้องถอดออกก็ได้เนาะครับเนาะ ตัวนี้ของมันเอาไต่ขาด ซึ่งจะต่อตัวนี้ออกไปหาตัวนี้เนาะ เขาแช่น้ำมันมาโดนได้แล้วก็เฮ็ดให้มันฟอมันหรือว่าจังไดก็ มันขาดออกเนาะครับเนาะ ดึงออกดึงทิ่มเลยครับ ตัวนี้ก็ หัก ช่วงนี้ สับแย่เข้าไปหาตัวนี้เนาะครับวันนี้มาแล้วไต่พามาแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างเนาะครับเนาะ คือว่าเราไต่บอกเลยครับวิธีจับเนี่ยจับเบาๆให้มันหัก เวิร์นเขาเอาหลอด นมเขาเนาะนมดัตสมิลหรือว่านมอย่างนี้ครับ ตัวนี้ก็นม หลอดนมยาคูที่สีน้อยกว่าหลอดตัวนี้ไปนิดนึงเพราะ ต่อกันได้เนาะครับเนาะ เอาตัวนี้มาใส่นี่เนาะครับ ตัดให้มันปลายแหลมนะครับเนาะ เพื่อจะแย่เขาในหูนี้ได้ นี่เขาเข้าไปข้างในเลย ถ้าเขาแหลมเกินไปยาวเกินไปก็ตัดออกไปมัน ซึ่งว่าเราไต่กันเย็บไปน้ำซ่อมจักส่งซ่อมจักไปน้ำเนาะครับเนาะเป็นหยังจักคือเย็บบ่ม่วนเนาะว่า เช็คเบิ่งดีๆสายน้ำมันขาดเนาะครับเนาะ อ่าส่ำนี้ก็ได้แล้ว เราก็จะเอาตัวนี้มา เสียบใส่หน้านี้เนาะครับ ตัดออกประมาณนี้เนาะครับเนาะ ตัวนี้เราก็ตัดออกซ้ำกัน นี่ครับ เดี๋ยวตัวนี้ให้ก็ตัดออกเพื่อจะไปต่อใช่ครับ ตัวนี้ของเราเนาะ พอดีเลยเนาะครับนี่ซุกเข้าไปแน่นๆ สำนี้ก็โอเคเนาะครับเนาะเพื่อให้น้ำมันมันไปรอเลี้ยง อ่าได้อันหนึงเนาะครับเนาะเดี๋ยวมาแก้ไขตัวนี้ต่อ นี่ครับ ตัวนี้ต้องวัดเบิ่งดีๆเนาะครับเนาะ มาถึงหูเขาเลยเนาะครับเนาะมาถึงหูเขา ก็จะมีหูอยู่บนนี้เนาะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็วัดเบิ่ง ตัดประมาณนี้เนาะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เสียบเข้าไปในหูเขานี่ มันจะมีหูอยู่นี่เนาะครับเนาะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีปัญหาเรื่องจักร จักรโค้งจักรเย็บมีปัญหาก็ ทักคอมเมนต์ได้เนาะครับเนาะใต้คลิปเนาะครับเรียกว่าเราไต่ตอบทุกคอมเมนต์เนาะครับเนาะ หลอดนี้ก็ใหญ่กว่าเนาะ ปกติเขาจะพอดีนะหลอด ว่าหลอดนี้เขาจะใหญ่กว่า ซึ่งตัวนี้ว่าเราไต่ก็จะตัดเมียนเนาะ โอ้อาจจะน้อยกว่าหลอดตัวนี้ ตัวนี้เป็นหลอดนะรัศมิวเนาะครับเนาะตัวนี้เป็นหลอดของเอ่อง้อแดงเขาจะใหญ่ไปนิดนึง หลอดรัศมิวนี่ เฉียบเข้าไปในหูเนาะครับเนาะนี่ ที่ตัดของเขาก็ตัดประมาณ อยู่หนึ่งนิ้วเนาะครับเนาะ หนึ่งนิ้วจากข้อต่อเขานี่มาถึงนี่หนึ่งนิ้วเพราะว่าเขาจะบ่ผ่านเข้าไปในบนข้อต่อนี่ผ่านไปบ่ได้ข้อต่อก็จะใหญ่ ตัดหนึ่งนิ้ว เสียบเข้าไปสิเนาะครับ จากนั้นก็เอาตัวนี้มาใส่ นี่นะครับเนาะนี่เขาก็จะ โอเคนะครับตอนนี้ จากนั้นน้ำมันก็จะดูดดูดน้ำมันขึ้นไปไปหาวงเดือนเฮา ตัวนี้ก็เสียบเข้าไปเลยเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ บ่ทันได้ออกไปร้านจักรเนาะครับก็เลยพาเพื่อนๆมาหาวิธีแก้ไขเพื่อเพื่อนๆอยู่ไกล จากร้านจักรคือว่า หาซื้ออะไรบ่ได้เนาะครับ ซุกเข้าไปข้างใน เสียบเข้าไป จากนั้นก็ประกอบ ขันขันน็อตใส่คือเก่า ลองใส่มันก่อน นี่เนาะครับเนาะนี่ หลอดของเราก็เสียบเข้าไปสิ ดูด เอานี่ใส่ก่อน เขาจะมีหูอยู่นี่เนาะครับเนาะข้างใน อืม ยัดเข้าไปสุดๆแล้วก็มาต่อ ต่อตัวนี้เนาะครับ แก้ไขไปก่อนนะครับเนาะ จากนั้นก็มาใส่ตัวนี้เนาะครับ จับน็อตคือเก่า อันนี้เป็นวิธีแก้ไขแบบหาของง่ายๆในบ้านเนาะครับเนาะ จากของที่เราบ่ใส่แล้วเอามานำใส่ ยึดเมียนก่อน ถ้าขาดสายยางสองสายนี่ไปก็บ่ได้เนาะครับ เฮ็ดให้คือว่าเราไต่ว่าได้น้ำมันมาหล่อเลี้ยงแถวนี้ อันตรายเสียงจักรก็ดังดังบ่ม่วน เผลอๆเฮ็ดให้ วงเดือนเฮานี่แตกได้เนาะครับเนาะ แตกหักได้ก็ซื้อใหม่ สี่ห้าร้อย เนาะครับ บ่แม่นถูกๆได้วงเดือน ได้ผลนะครับแค่นี้ จากสายเก่าของเรานี่เนาะ เนาะจากสายเก่าของเราสีดำขาด นะวันนี้เรามาลองหยิบเบิ่งเนาะครับเนาะ ซึ่งน็อตตัวนี้ก็ ปรับ ปรับที่ว่าน้ำมันมันดูดดูดมากเลยเนาะแต่มันมาหลายมาหน่อยก็มาปรับบอลเนี่ยเนาะครับเนาะ นี่หมุนเข้าหมุนออก ถ้ามันแน่นเกินไปน้ำมันจะ ดูดมาหลายเกินไปจะมาเต็มบอลนี่เนาะครับนี่ทั้งบอลนี่ นี่ถ้าเขาขันแน่นเขาเกินไปนี่ขันด้วยขวามือแน่นหลาย ก็จะดูดน้ำมันมาจากเต้านี่มาหาเต้านี่ จะดูดมาแถวนี้แต่มันจะมาหล่นลงแถวนี้เนาะ เพื่อนๆถ้าถ้าน้ำมันค้างอยู่บนนี้หลายเพื่อนๆมาปรับบอลนี่เด้อครับเด้อ แล้วถ้าปรับบ่ได้เนี่ย คอมเมนต์มาหาว่าเราไต่หรือว่าทัก ไลน์มาเนาะครับเนาะ ไอ ดี ได้ใต้คลิปเนาะครับ ลองหยิบเบิ่งเนาะครับเนาะ สังเกตเบิ่งน้ำมันอยู่ข้างบนน้ำ น้ำมันข้างบนก็วิ่งปกตินะครับเนาะ อ้าว นี่นะครับเนาะ บรุษครับเนาะก็เย็บไปบรุษเนาะน้ำมันก็วิ่งปกติ แก้ไขง่ายๆเนาะครับเนาะ อ้าวฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวลาวใต้ด้วยนะครับเพื่อจะเห็นคลิปใหม่ๆของบ่าวลาวใต้เนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้นกสาวสวรรค์บ่าวลาวใต้ก็ อยู่ในลาก่อนเลยครับสวัสดีครับขอบคุณครับผม